สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องบุญนำโชคทุกท่านทุกคนค่ะ เอาคลิปนี้ก็มาพบมาเจอกับเซียนซองอีกคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ คุณพ่อคุณแม่ มาแล้วนะคะ สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้เนาะ แนวทางของ PFC ใจดี ล่างอย่างเดียวนะคะ แนวทางเลขรัฐบาลไทยที่ FC แฟนช่องบุญนำโชคติดตามกันมา บอกเซียนซองฟ้าวตามให้แน่ว่าซั่น คือแม่นคักแม่นโพดแม่นโพแท้ว่าซั่น ให้ตัวใดก็แม่นออกตัวนั้นโลด คุณพ่อคุณแม่คะ มื้อนี้ได้มาแล้วนะคะ พร้อมที่จะให้เฮาได้เบิ่งได้นำเสนอคุณพ่อคุณแม่ได้พิจารณากันแล้ว จังใดก่อนอื่นก่อนสิเข้าไปเบิ่งแนวทางไปรับชมตัวเลข เข้ามาแล้วเซียนซองก็ฝากก่อนเลยนะคะ ฝากทุกท่านทุกคนค่ะ ฝากซอยกันกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน สำหรับผู้ใดที่กดไลค์กดแชร์แล้ว เข้ามาเบิ่งใหม่ยังบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่ง กดไว้นำแน่ เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปดีๆ แนวทางเด็ดๆ นะคะ ที่ทางช่องได้นำมาฝากในทุกๆ มื้อนั่นเองค่ะ เว้าถึง PFC ใจดีล่างอย่างเดียว ชื่อนี้บอกได้เลยการันตีความแม่นนะคะ บอกเลยว่าให้โตใดฟันโตใดแม่นมาโตนั้นโลด คุณพ่อคุณแม่คะ ล่าสุดนะคะ บอกว่ารัฐบาลไทยนะคะ งวดนี้ว่าซั่น 16 มีนาคม 68 ว่าซั่น เลขล่างต้องมี 3 นะว่าซั่นเด้ ฟัน 3 มา โตเด่นนี่ละน่าจับตามอง ฟันโตใดแม่นโตนั้น บอกล่างเป็นล่าง บอกว่ารัฐบาลไทยมี 3 เลขออกหยังบัดนี้ 32 คักแน่ โอ้ย แค่นั้นยังบ่พอคุณพ่อคุณแม่คะ งวดเมื่อกี้นะคะ เลขจับคู่นะคะ ที่เพิ่นจับมาให้แค่สี่คู่สี่หาง มาบนอีกแล้วคุณพ่อคุณแม่ จำได้บ่ว่างวดก่อนนั่นน่ะ 1 มีนา ก็เข้าบนเหมือนกัน เลขวิ่งมาล่างอยู่นะคะ มันมาทั้งล่างทั้งบน สองงวดติดแล้วเนาะ แล้วบัดนี้เลขจับคู่นะคะ มันลอยขึ้นบนกะสองงวดติดคือกัน คุณพ่อคุณแม่คะ นี่เอาโชว์หลักฐานเก่าก่อน เดี๋ยวสิหาว่าเซียนซองขี้ตั๋ว นี่ เลขวิ่งเลขเด่นนี่แม่นอยู่แล้วนะคะ บอกล่างเป็นล่างอีหลีก็คือ 3 เลขออก 32 แต่บังเอิญเลขจับคู่ที่เพิ่นจับมาให้นี่ 31 33 34 36 ว่าซั่น ผลปรากฏว่า ออกตำแหน่งนี้อีกแล้วคุณพ่อคุณแม่คะ 3663 แล่นขึ้นบนอีกแล้วว่าซั่น เอามาลุ้นกันงวดนี้นะคะ เบิ่งงวดเก่าไว้แล้ว จับตามองดีๆนะคะ เพิ่นบอกว่าล่างอย่างเดียวกะ อย่าซื่ออย่าตรงหลาย การเดินนะคะ อย่าตึงอย่าเครียดเกินนะคะ เพิ่นบอกว่าล่างอย่างเดียว กันไว้นำแน่นะ กันบนจักเล็กจักน้อย เนี่ย สมมุติเนาะ สมมุติแนวทางของ PFC ใจดีนี่ ถ้าผู้ใดนะคะ เอาโตเด่นของเพิ่นนี่ ไปวิ่งไปลูดไปเมื่อยไปแล่น ได้ทั้งบนทั้งล่างคุณพ่อคุณแม่ เพราะว่าเลขบนออก 563 เนาะ แล้วก็เลขล่างออก 32 แตกบนล่างมา2งวดติดแล้วนะคะสำหรับแนวทางของ พี่ FC ใจดีล่างอย่างเดียว เพราะฉะนั้นงวดนี้จับตามองโตเด่นโตวิ่งและก็เลขจับคู่ที่เพิ่นจับมาให้มันเป็นตะลอยขึ้นบนอีกบ่คุณพ่อคุณแม่มีประสบการณ์แล้วใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะเพื่อที่จะบ่เสียใจภายหลังคุณพ่อคุณแม่คะแล้วก็ลืมนะคะถ้าผู้ใดโชคมันกับ พี่ FC ใจดีเนาะคอมเมนต์บอกเพิ่นแน่นะคะชื่นชอบบ่สำหรับแนวทางของเพิ่นนะคะเพราะว่าเพิ่นเขามาเบิ่งคลิปเส้นซองอยู่เรื่อยๆเด้อจากคุณพ่อคุณแม่คะสิขอบคุณ พี่ FC ใจดีก็ได้หรือว่าโอ้ดีใจไล่โชคมานำขออีกเรื่อยๆเด้ออิหยังดิคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะเพิ่นมาตามอ่านอยู่เพิ่นก็จะได้เห็นพ่อยเพิ่นมีกำลังใจคิดหาแนวทางนะคะคำนวณแนวทางนะคะเอาแนวทางดีๆมาให้เฮาเบิ่งให้เฮาได้ตามกันโชคมานกันไปเรื่อยๆเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะฝากคอมเมนต์นำแน่นะคะอ่ะบ่เว้าหลายใหญ่ห่างจดจาดฝาดยาวเลยละกันนะคะสำหรับแนวทาง พี่ FC ใจดีล่างอย่างเดียวนะคะประจำงวดวันที่1เมษายน2568ปล่อยให้ต่องวดเลยนะคะเลขออกคงจะได้3มือจวดจาดเลยนะคะเอาตัวเลขงวดใหม่มาให้กันเบิ่งโหลดนะไม่ต้องรอนานไม่ต้องรอช้านะคะสิได้ฝ่าวไปหยิบไปจับลอตเตอรี่สันดอกเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะขอเขียนตัวเลขจากข้าวก่อนเด้อนะคะ พี่ FC ใจดีล่างอย่างเดียวค่ะงวดนี้นะคะประจำงวดวันที่1เมษายนนะคะน่ะเห็นบอกเขียนพี่ <laughs> เมย่อแม่ย่อ68ค่ะเมษาวันจันเขียนเมจุดซอหรือสีจุดวันนี้โว้ยปากไปมือกับไปน้ำปากสำหรับงวดนี้นะคะตัวเด่นนะคะคุณพ่อคุณแม่คะจับตามองดูให้ดีๆนะคะสังเกตเบิ่งดีๆโตเด่นโตวิ่งนี่จับหูจับตาจับจมูกจับปากจับแก้มจับลิ้นดูนะคะเม็ดเดียวที่ฟันมาค่อนข้างมีเปอร์เซ็นต์มากนะคะ 95% ได้ถ้าคุณพ่อคุณแม่บ่มักโตที่เพิ่นจับคู่สามารถพิจารณาโตเด่นเอาไปเมื่อยไปแล่นหรือไปหาโตดีโตเด็ดจับประกบกันกะได้คือเก่านะคะเพราะว่าเลขวิ่งค่อนข้างที่จะแม่นเพราะเป็นพิเศษนะคะเนาะบอกไปมากกันเลยสิงงเจ้าของนะคะวันนี้นะคะ1เมษายน2568ค่ะฟันโตเด่นนะคะเม็ดเดียวนะคะฟันไปที่เลข0ค่ะรัฐบาลไทยงวดนี้0มาคักๆว่าสั่นลองเบิงนะคะเป็นตามาบอกกะลองพิจารณาเบิงเด้อคุณพ่อคุณแม่คะถ้า0จะมานะคะเพิ่นจับมาที่02ค่ะ03 05 แล้วก็ 09 ค่ะ มี 02 03 05 09 ค่ะ ลองวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะคะ คือจั่งที่บอก ถ้าบ่มักตัวที่เพิ่นจับคู่ให้กะลองเอา 0 นะคะ ไปจับใส่ที่ดีที่เด็ดทางอื่นที่ FC ได้มานะคะ หรือว่ามีในใจกะได้คือกันค่ะ แต่ว่ามาลุ้นกัน มันสิมาตำแหน่งสุดท้ายคือเก่าบ่ซั้นดี ถ้าเป็นตำแหน่งหม่องที่ออกเลขบนเนาะ สองงวดติดที่ผ่านมานะคะ 1 มีนานะคะ ก็ออกตำแหน่งนี้นะคะ 16 มีนาก็ออกตำแหน่งนี้มาบนเทิงสองงวดนะคะ ก็คือตำแหน่งสุดท้าย ตำแหน่งที่อยู่ในตอนนี้คือตำแหน่งของเลข 09 ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ มันเป็นตามาบ่ <laughs> ไปหาลอตเตอรี่ไว้แน่เด้อ ถ้าผู้ใดชื่นชอบนะคะ เนาะ ลองเบิ่งนะคะ หาโชคหาหมานเนาะ แคปหน้าจอนะคะ แคปได้เลยค่ะ โชคหมานอีกแน่แม่ งวดนี้เข้าอีกเด้อ พี่ FC ใจดีเด้อ ให้ FC แฟนช่องได้มีเงินมีทองใส่สงกรานต์กันนะคะ เมื่อกี้นี่นะคะ มีเงินมีทองไปเอาบุญเดือน 4 กันแล้ว บัดนี้ก็สิใส่สงกรานต์ตั๊วบาดที่นี่เนาะ คุณพ่อคุณแม่ บ่แม่นหยัง หาเงินเที่ยวอย่างเดียวเฮาก็ได้ <laughs> แคปหน้าจอนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ โอเคเนาะ บาดที่นี่นะคะ หลังจากจบคลิปนี้นะคะ ฝากติดตามไว้นำแน่นะคะ สำหรับแนวทางเลขวิ่งแม่นๆนะคะ เข้ามาแล้ว 6 งวด 7 งวดติดนี่ละ เพิ่นให้ต่องวดมาแล้วนะคะ มีหลายแนวทางนะคะ และก็มีแนวทางของพ่อร้อยเอ็ดเลขดับล่างอย่างเดียวก็มาแล้วคือกันนะคะ ไผมักเลขดับกะคอมเมนต์บอกไว้ได้นะคะ รอกันได้เลยเนาะ และก็ที่สำคัญนะคะ ก่อนที่จะปิดคลิปนี้นะคะ ขอฝากตัวช่วยดีๆนะคะ ครีมดีๆแน่จักอย่างเนาะ พร้อมส่งนะคะ เซียนซองส่งของทุกมื้อนะคะ คุณพ่อคุณแม่ขา ไผที่กำลังมองหาครีมเนาะ มีปัญหาเรื่องผิวหน้าหมองคล้ำ หน้าเหี่ยว หน้าแห้ง หน้าเข้าฝ้าบ่ สิเอิ้นว่าครีมหน้าขาวก็ได้ ครีมรักษาฝ้าก็ได้ ครีมเฮ็ดให้หน้าชุ่มชื่นก็ได้ เพราะว่าตัวนี้ครอบคลุมเบิดเลยนะคะ ทาแค่ก่อนนอนอย่างเดียวนะคะ ใช้ติดต่อกันอย่างน้อย 2-4 กระปุกขึ้นไป มีผลลัพธ์เห็นชัดเจนคือหน้าดูสว่างขึ้นนะคะ ขาวใสขึ้น ฝ้ากระเบิ่งจางลงภายใน 2-4 กระปุกค่ะ แล้วโปรโมชั่นตอนนี้นะคะ ราคาก็คือเหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมคือมีแถมมาส์กหน้าให้นะคะ แล้วกะถ้าผู้ใดนะคะ สั่งล็อตใหญ่เด้อคุณพ่อคุณแม่ ยอดสั่งซื้อ 2,000 ขึ้นไปนะคะ เซียนซองมีแถมเซรั่มให้ ตอนนี้เหลือแค่เซตเดียวเซตสุดท้ายนะคะ ใครอยากลองเซรั่มนะคะ ตัวนี้เลยคุณพ่อคุณแม่ขา เซรั่มตัวนี้นะคะ ถ้าเบิดล็อตแถมนี่จะเอามาจำหน่ายแล้วนะคะ ในราคา 350 นะคะ ตัวนี้ช่วยเรื่องอะไรนะคะเฮ็ดให้ครีมเฮามีประสิทธิภาพมากขึ้น เห็นผลไวยิ่งขึ้น แถมมาอีกหนึ่งอย่างในเซรั่มคือทำให้ริ้วรอยดูตื้นขึ้นค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็คือรักษาริ้วรอยได้สำหรับเซรั่มนะคะ โดยที่ตัวครีมเขียวเนี่ยเขาสิรักษาในส่วนฝ้าหน้าขาวเนาะ แต่ถ้าเพิ่มตัวนี้เข้าไป ซอยได้เบิดเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่อายุหลายแล้วมีปัญหาที่เซียนซองเว้าไปนะคะ ปัญหาหลักๆก็คือฝ้าแล้วก็รอยย่น รอยบนใบหน้าละตามอายุของเฮานะคะ ลองเอาไปใส่เบิ่งนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อมาตามเบอร์ที่เซียนซองลงไว้นะคะ เป็นเบอร์ไลน์แล้วก็เบอร์โทรด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ กันแดดก็มีเหมือนกันนะคะ กันแดดนะคะ ใช้คู่กับเขานะคะ กันแดดผสมรองพื้นค่ะ SPF 50 PA บวกบวกบวกค่ะ คุณพ่อคุณแม่ขา ทาปุ๊บนะคะ เนี่ยมื้อเช้าป้องกันด้วยกันแดด กันแดดนี่บ่แม่นกันแดดซื่อๆ เป็นกันแดดผสมรองพื้นนะคะ ทาเข้าไปกลืนเข้าผิวนะคะ หน้าขาวขึ้น 1-2 ระดับในทาครั้งแรกนะคะ ทาปุ๊บขาวปั๊บโลดนะ เว้าง่ายๆเนาะ สนใจติดต่อมาได้นะคะ กันแดดกระปุกละ 200 นะคะ ใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะคะ พร้อมส่งทุกอย่างเลยค่ะ โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ชัดเจนแล้วนะคะ เซียนซองจะขอจบไว้แค่นี้ก่อนค่ะ คลิปหน้านะคะ ไปเจอกันนะคะ แนวทางที่เซียนซองแจ้งไว้เนาะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ